บอสโนตตอนนี้ ใครอยากฟังเรื่องดราม่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาฟังจากผมคนเดียวเท่านั้น ห้ามดราม่าห้ามหยังห้ามด่าฉันด้วยฉันจะพูดเรื่องจริงฉันสาบานฉันจะพูดเรื่องจริงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะฉันอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างคนที่ทำให้ดราม่าคือยายแบมแบม ยายแบมแบมอีกแล้ว ยายแบมแบมตลอดเลย กูเบื่อมากแม่ใหญ่นี้กูจะบอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บล็อกอยู่กูรำคาญแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับเจ็บไหมนี่ ว่าเจ็บดอกเจ็บแล้วตอนฉีดยาชา เพื่อความสวยเราต้องทนได้
หมอเป็นเฮ็ดดีดี
นั่นเอาเจ้าบาทเนี่ย
คุณหมอกรวินทำไม่เจ็บค่ะ
เขา
สวยด้วยเยี่ยมด้วย
เรียวยังดีนะครับอย่าเฝ้ากินปลาแดกไปหยังเด้อพี่เอ้ย เมื่อใดขันมันบ่งามเจ้ากับโพดดาผมเลยผมเสียเอิญมาแก้ มาฟังเดี๋ยวนี้เรียกมา เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องผู้หญิงชื่อหนูนาน้องคนนี้เคยอยู่อีสานนครศิลป์ปีแรกเลย น้องคนนี้รู้จักกับบอสโนต ฟัง คุณหมอเสร็จยัง ว่ากูศูนย์ ชอสิมารับแฟนฉันกับว่าได้มารับดอก คลินิกนะครับคลินิกบอสโนต น้องคนนี้ จะเข้าสังกัดที่อีสานนครศิลป์แล้ว เน็ตไม่ดีพี่น้องมันใส่มันตัดไปใช้ Wi-Fi เมื่อกี้เดี๋ยว ทำยังไงวะ ฉันเบื่อมากกับเน็ต มาฟังฉันค่ะ ยายแบมแบมใช่ไหมทำให้มีดราม่าฉันบอกเลยค่ะยายแบมแบมค่ะ ยายแบมแบมชอบแบบตัดคลิปให้มีดราม่า บริบาลเราดอกว่าเราหากินน้ำเหรียญน้ำหยาง ยายบิมแบมอีกแล้วใช่ไหมที่มีดราม่าน้องผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมฟังนะน้องหนูนาน่ะ น้องหนูนาที่เป็นนางเอกระเบียบน่ะเขารู้จักบอสโน้ตแล้วเขามาบอกว่าบอสจำหนูได้ไหมหนูเคยอยู่ในสารนครศรีอ้าวเหรอโน่นเนี่ยอ๋อเรียงลำดับแล้วเออใช่ นางเคยอยู่อีสานนครศรีแต่ว่านางอ่ะไปรับงานนอกงานนอกฉันก็เลยให้นางลง เออฉันนี่แหละให้นางลงน่ะ แต่น้องอ่ะเป็นคนน่ารัก น้องอ่ะเป็นคนน่ารัก น้องอ่ะเป็นคนน่ารักแล้วบิ๊กอ่ะก็เลย น้องมาร้องเพลงนำ น้องมาร้องเพลงพี่โน้ตไอ้มาร้องช่วยพี่หน่อยบิ๊กบอกว่ามาร้องเพลงซอยพี่แน่ ทำไมน้องถึงกล้าเข้าไปในไลฟ์สดบอสบิ๊กเพราะว่าอารมณ์นั่นอ่ะเขารู้แล้วว่าเคยเป็นศิลปินของบอสโน้ตบิ๊กก็เลยเอิ้นมา มานี่หน่อย ซ้ำนั่นเนือง ที่บอยศิริชัยพูดว่ามันไม่เหมาะสมเพราะบอยน่ะแซวน้องเพราะบิ๊กน่ะเมาบอยกับเมาแล้ว บอยก็เลยแซวเข้าใจอารมณ์แซวกันบอมันไม่เหมาะสมนะ เอาน้องผู้หญิงมานั่งข้างๆอารมณ์แบบว่ามันบ่เหมาะสมคือแซวน้องเหรียญซื้อ ยายแบมแบมก็เลยไปขยี้เข้ามามันไม่เหมาะสม นี่คือเหตุการณ์นี่คือประเด็นเลยคือยายแบมแบม กับไปขยี้เข้ามาไม่เหมาะสม มันก็เลยเป็นทัวร์เป็นดามงดราม่าไม่จ้า ถามข่อยนี่เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถามข่อยนี่ ข่อยหูจักเมื่อละแต่คุณบ่บอกซื่อ โอเคบ่บัดนี้ เนาะเหตุผลที่มันดราม่าเพราะคำว่าไม่เหมาะสมเพราะบอยศิริชัยน่ะแซวน้องบอยศิริชัยแล้วก็เมาแล้วก็ลิ้นรั่วแล้วก็ได้แซวน้องพวกฉันแซวกันเล่นตลอดค่ะ กับบอยกับทุกคนในกวนพวกฉันเป็นคนชอบแซวกัน แบมแบมก็เลยไปตัดคลิปมาลงว่าไม่เหมาะสมเรา FC ก็เลย ไปว่าเขาไลฟ์อยู่เข้ามาในกล้องเขาป้อนกันเนี่ย โอ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดฉากหมด ศูนย์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดฉากหมดค่ะ ถามฉันนี่ ขันพวกเจ้าสีทั่วโลกอ่ะต้องด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่าไปหาด่าน้องผู้หญิง ฉันก็บ่ฮู้ว่าดราม่าอีหยังกันฉันก็ทักไปเม่นยายสมหญิง ยายเขาดราม่าอีหยังกันสนอก โอเคไปเข้าใจไปบัดนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนเรียกน้องเขาไปเองและน้องเขาก็รู้จักกับบอสโนตบอกกันไปบอกกันมาอ๋อกูจำมึงได้แล้วอีหล่ะกระบางซี มูเจ้าอย่าไปหาดราม่าได้หยัง บอเหมาะสมนั่นเริ่มมาจากแม่ยายแบมแบมค่ะ เอาคำบอกบอยศิริชัยอัน มาเว้ามาขยี้ค่ะด่ายายแบมแบมค่ะฉันบอกให้เลยค่ะไปด่ายายแบมแบมค่ะเพราะยายแบมแบมไม่ใช่แม่ฉันค่ะไปด่านางเลยค่ะ ศูนย์สนหนังบอ ธุระอีหยัง ไม่ได้ด่าเด้อจริงๆทุกคนจริงๆเชื่อผมเลยเจ้าเสื้อข่อยเลย หนูหน้ามันกับมีเบ้าได้อยู่บ่ ของเขาอยู่แล้ว มันรับงานข่อยก็เลยว่างั้นหนูก็ออกไปรับงานเลยลูกมันนางอยู่อีสานนครศรีนั่นก็ว่าบอสว่าจำหนูได้บอโอ้บัดพ่อไล่เลี้ยงกันแล้วโอ้ยกูจำได้แล้ว ไล่สดอยู่บิ๊กก็ว่านางอะเสียงเพราะบิ๊กก็เลย นางอะไปร้องเพลงซอย ไปร้องเพลงซอยแบบนี้ ด้วยความว่านางอะ นางร้องเพลงเพราะบิ๊กก็เลยมาเขากล้องน้ำไม่สังเกตเหรอนางทำมือแบบนี้นี่ มาเขากล้องน้ำผู้ใหญ่บ้านที่นั้นเราจัดฉากมืด เราจัดฉาก แล้วบ่ได้จัดฉากดอกเราก็เอิ้นมาเขากล้องของหยังน้ำอยากให้หูจักอยากเห็นบรรยากาศจังสั่นจังสี่เพิ่นก็แล้วงานก็เป็นงานภายในจริงๆงานภายในมาก อันนี้พูดเลย ฉะนั้นค่อนข้างที่จะทุกคนสามารถรั่วได้ เบิ่งแต่บอยเสียใช่กับข่อยนี่เปียง ข่อยได้ไปนอนสารคามเจ้าเว้นดิฉันได้ไปนอนสารคามค่ะเพราะบอยศิริชัยมาล็อกคอฉันไปนอนสารคามจ้ะ เห็นบ่ นั่นล่ะ ถ้าจะดราม่านะคะถ้าจะด่านะคะให้ทัวร์ลงยายแบมแบมค่ะ ยายแบมแบมชอบตัดคลิปไปลงแล้วก็ขยี้ค่ะใช้คำว่าไม่เหมาะสมค่ะฉันด่ายายแบมแบมเลยค่ะเพราะยายแบมไม่ใช่แม่ฉันค่ะ จบ บอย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 มาแล้วน้องซ้ายฉันมาแล้วเพราะว่าข้ามมาบ่เหมาะสมมันล่ะ อย่าไปด่าน้องผู้หญิงนะทุกคนนะห้ามไปด่าน้องผู้หญิงนะอันนี้พูดตรงๆนะ ห้ามไปด่าเด้อน้องเขาถือเอิญเขาไปได้พี่น้อง เหมาะสมมันหลับผู้ใหญ่บ้านเพื่อนเราโสด ให้เราเด่นใส่ชีวิตวัยรุ่นแน่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะนะ สนำหนาน้อง มูเจ้าคือว่าอันหูจักไปด่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ย คือว่าด่าเราในเหม็นด่าเราในเปียงว่า บอสทำแบบนี้ไม่ได้นะเป็นเหม็นด่าเราโลดเจ้าข่อยก็ยังด่าเรา เนาะอย่าไปลงทัวร์อย่าทัวร์ไปลงเพื่อนพวกนี้หลายเขาจะประกล้าเขาไก่ศิลปินเฮาเด้ เพิ่นก็น้องกับมากับแม่ตุกระเบียบเพิ่นเด้ มากับอันนี้เด้มากับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วเขาก็รู้จักบอลโนดน้ำบัดนี้ เขาก็รู้จักข่อยน้ำพี่น้อง ข่อยมันดราม่าเรื่องนี้หยังกันโอ้ยกูสอนนี่เนาะ สอนพยาบาลฟินแลนด์นี่เนาะโอ้ยมึงกูสิไรดาสำฉ่ำเลยทั่วมาลงกูบัดนี้ คนที่น่าสมควรน่าโดนด่าที่สุดคือแบมแบมค่ะทัวร์ลงแบมแบมค่ะ ฉันพูดเลยค่ะ แบมแบมรับจบค่ะไม่ต้องไปลงคนอื่นค่ะแบมแบมค่ะ ทัวร์ลงแบมแบมดีที่สุดค่ะ เบิ่งความสุขเมน เบิ่งฉันจะบอกให้เลยนะว่านานๆทีที่จะได้มีโอกาสนะมีโอกาสอยู่กับบอยศิริชัยอยู่กับบอสโนตอยู่กับผู้บริหารฟินแลนด์ อันเนี้ยถ้าว่าแบบตรงกันหรือบริยุมกันนี่พี่น้องเวลาพวกเราอยู่ด้วยกันแล้วพวกเรารั่วได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพวกเราดูแลกัน ทุกข่อยดูแลกันเนี่ยพี่น้อง ทุกข่อยดูแลกันมูเจ้าอย่าไปโฟกัสหลายว่าผู้นั้นจะนั่นผู้นี้จะนี่มันเป็นงานภายในคนเป็นร้อยคนเป็น30-40 คน เขามีโมเมนต์เมาแล้วเขาก็อยากแบบโชว์ skill ในการจีบสาวหรือเปล่า ผู้สาวมาไกลๆหรือเปล่ามูเจ้าคือบดาผู้ใหญ่เฟรนแลนด์น่ะนะว่าเฮ้ย เมาแล้วค่อยเคี้ยวหำเคี้ยว เพื่อนผู้นี้แม่นางนั่น ด่าไปบ้านฟินแลนด์อย่าด่าคนอื่นเศร้า อันนี้ก็มักไล่สดดีดีพี่หยันฟินแลนด์ฉันบอกอย่าไล่อย่าไล่เวลาฉันจะรั่ว ฮะฉันรั่วมาฉันไปหอมน้องอัพน้องหยังมันก็สียากอีกฉันเป็นอินฟูใหญ่ ฉันเป็นอินฟูใหญ่ฮะภาพลักษณ์ฉันหลุดออกไปบ่ดียังไงบัดนี้ มักไล่สดดีดีบักเบนนี่บัก กูบอกแล้วว่างานภายในบ่ให้ไล่สดบ่ให้ไล่สด สิดาวคักอยู่ ขนาดตาบอยก็ยังบ่ไล่ฉันก็ยังบ่ไล่บักเบนมานี่ไล่สดโลดจนได้บอกว่าเบนหยุดไลฟ์เดี๋ยวนี้พี่ไม่เป็นส่วนตัวใช่ไหมอังสี่ล่ะถ้าฉันอยากจก น้องอัพน้องยังเฮ็ดจังได โย่ บอสบิ๊กนั่งอยู่ดีๆผู้หญิงสิมาบอสบิ๊กนั่งอยู่ดีๆอีหยังเอิ้นเขาเข้ามา พยักนายเขา กูศูนย์ ให้ผู้หญิงเขาใกล้แล้วเนี่ย บัดใกล้ผู้ชายก็ยาก บัดอันใกล้บักเลขานั่นก็ยากด่ามากันนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับเลขาเป็นกันอันนี้ก็บ่หูน้ำดอกเป็นบ่เป็นบ่ไปอยู่น้ำเขา ให้เขาใกล้น้ำแน่ ใกล้ผู้หญิงก็ยากใกล้ผู้ชายก็ยากมึงก็ไปบวชเบียก ไปบวช กูสวน ไปบวชค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบวชค่ะ ใกล้ผู้ชายก็เป็นเกย์ใกล้ผู้หญิงก็ค่อยเคี้ยว ไปบวช โย่ มันเป็นยังไงก็อารมณ์จังสี่ติสี่เขาชอลิ้วเฮียงมัดปีมัดซาติตื่นขึ้นมาก่อนนอนก็ต้องชอลิ้วเฮียงด้วยตัวเองติ มีเพศสัมพันธ์บ่ได้ติมันบาปติมันเป็นจังได บักเบ้นบักเป็ดนี่ก็มักไล่บิ๊กก็คือการสวน โย่ ห่วย ซุมอินฟูไง โทรมาหาเขาบังคับให้เขาไปขืนเพชรโน้นตูนวันที่16ฝันไปโลดฉันจะไปขืนฉันบ่ขืนดอก ไว้2 ขวดพะนะ โทรมาหาฉันเพราะว่าฉันไม่คุยกับครูชินจัง ก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โทรมาหาบอสโนตให้บอสโนตไปขึ้น เพชรโนนตูนฉันไม่ขึ้นค่ะฉันเลยต้องขึ้นฉันเป็นอินฟูใหญ่จ้ะกูศูนย์ แมนการตลาดบอสบรูจักตีอีหลีเอิญเขาเข้ามาน่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พยักหน้าใส่เขานี่ ขันบ่เอิญเขาเข้าไปเพื่อเขาสิเข้าไปในไรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอยยังบ่กล้าเข้าไปขอยยานมุเจ้าด่าข่อย ถามข่อยนี่ ด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นน่ะ บ่ค่อยเคี้ยว เอิ้นเพื่อนผู้นี้เข้ามา เมาแล้วเป็นยังไงเมาแล้วอารมณ์แบบยังไงเงี้ยลุยง่ายตี อยากบอกภาษารู้ว่าเป็น คนนี้ยังก่อลุยยังก่อเหรอ โอ้ยบอกภาษารู้ว่าเป็นพี่น้อง จะมาด่ามงด่ามาอีหยัง ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบวชต้อยใกล้ผู้ชายกับเป็นเกย์ใกล้ชะนีกับบ่ได้ไปบวชจ้า อยู่ทั้งฟ้าทั้งสวรรค์พุ่นน่ะ ให้มูเจ้าไปกราบไหว้พุ่นน่ะโตย่างกับเมียเราตัวอาจารย์นั่นอาจารย์นี่น่ะนะ กูสวน ให้เราได้ใส่ชีวิตแน่อย่าไปแย่กับเล่าหลาย ไปด่าแบมแบมค่ะ โย่ ใกล้ฉันกับว่ามากันกับฉันใกล้ผู้นั่นกับมากันกับผู้นี่โอ้ยกูสูนเด้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ้ยมันชีวิตอยู่ยากคักแท้บักลาเอ้ยไปบวช ไปหาบวชบอกเลขคนพุ่นน่ะ กูสูน ไม่เหมาะสมหมออะไรเป็นมึงก็จะเหมาะสมผู้ชายผู้หญิงกันก็เหมาะสมบ่เหมาะสมกัน ไก่ผู้ได้กันยาก ให้เราไปบวช ฉันบอกเลยให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบวชจากมูเจ้า ก็หาเขาไปแต่งจังหันเห็นเรา อีหลีให้เราไปบวช เสื้อฉัน นี่อีโตต้นเรื่องมาแล้วนี่ยายแบมแบมนี่ ด่ายายแบมแบมค่ะฉันบอกเลยค่ะคนที่ทำให้มีดราม่าทุกอย่างของโตเกียวคือแบมแบมค่ะ ไปด่าแบมแบมค่ะ ฉันพูดเลยค่ะ แบมแบมค่ะ เพจแบมแบมไม่มีอะไรค่ะนอกจากคลิปดราม่าค่ะ ไปด่าแบมแบมค่ะโอเคไหมคะ เนี่ยลองเจอกูไก่ผู้ยิ่งกับยากไก่ผู้ไส้กับเป็นเกย์ โอ้ยมันอยู่อย่างชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ้ยนอนสักวาวอยู่เฮียนเราบอกลากูศูนย์ แม่จะบอกเหมาะสมมาอย่างเขาเอิญเขาไลฟ์สดอยู่ฉันเป็นคนไปบอกเองว่าเศร้าไลฟ์สดได้ไปพี่อยากจกผู้ชายพี่อยากจกน้องอัพน้องหยังฉันเป็นคนอยากไปบอกเองว่าเลิกไลฟ์สดได้แล้วค่ะฉันจะจกค่ะใช่ไหมสิ บอยศิริชัยกับเมากับย่านรั่วย่านหยางเว่าว่ามวนเศร้าไลฟ์สดซะบักลาพนามบอยกับจงไปบอกว่าเศร้าไลฟ์สดซะบักลาพุ่นแล้ว ศูนย์ ขอบคุณดาวพี่แมวครับ จริง FC อีหลีไปหาลงอันทั่วไปหานันได้นี่เถินด่าตัวเธอไปตัดคลิปลงแล้วเธอก็ใส่คำบาน ไม่เหมาะสม แบมแบมเธอแหละคือตัวต้นเรื่องเลยค่ะดราม่าค่ะเธออย่าพูดมากค่ะ โย่ แล้วก็ไปน้ำดาเด็กน้อยน้ำดาน้องผู้หญิงติบัดนี้ อย่าไปหาดาเขาเด้อเขาบ่ได้ผิดเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อเอิ้นเขาไปในไร่ในหยังเด้อเศร้าเด้อมูเจ้า เขาต้องเฮ็ดโตฉันจะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้นะ ฉันน่ะมีโอกาสได้คุยกับแอนอรดีเว้ยกับบอยศิริชัยเว้ยวันที่ฉันไปงานคอนเสิร์ตแอนอ่ะบอกฉันว่าพี่โน้ต ใช้คำนี้เลยนะ ถ้าใครจะมาเป็นบ้าน AB อ่ะต้องมีกฎอยู่อย่างหนึ่ง เรียกว่ากฎเอียง ต้องมีกฎอยู่อย่างหนึ่งคนในบ้าน AB อ่ะเขาจะพูดกันเลยเขาตั้งกันมาเองว่าเราจะไม่ไปด่าเขาจะว่าไปตามด่าผู้นั้นตามด่าผู้นี้เราต้องอยู่ด้วยกันด้วยการ support ศิลปินที่เรารัก เธอไปฟังนะ เฮาอย่าไปให้จังสันเด้อพี่น้องให้ไปหาน้ำด่าคนเดินบ่ดีเด้อพี่น้อง คอยบอกเลย เขาอย่าไปหาด่าคนด้วยเขาอย่าไปด่ามาอีหยังด้วยเขามาหักมาหยังศิลปินเฮาศิลปินเฮาได้หูจักคนใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี นี่ฉันสร้างดราม่าให้แบมแบมนี่ฉันบ่ได้ย่านเลยนี่ฉันสร้างดราม่าให้แบมแบมนะคะได้ engage แบมแบมก็จะขึ้นนะคะ เธอว่าฉันดีไหมเห็นไหมนี่แบมแบมต้องขอบคุณบอสโนกนะ แบมแบมต้องขอบคุณบอสโนตนะเพราะว่าบอสโนตสร้างดราม่าให้แบมแบมนะวันนี้นะ นี่ ไปเลยจ้ะนี่เพจแบมแบมจ้ะไปเลยจ้ะ แอนเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแอนหน้าแอนน้องเอียงอะนะ น้องเอียงอะนะน้องหนูหน้าแอนน้องแอนหน้าเขาเป็น ศิลปินของอีสานนครศรีมาก่อน ศิลปินของบอสโนตมาก่อน เขาเป็นศิลปินของอีสานนครศรีของบอสโนตมาก่อนเขาก็เลยว่าบอสจำหนูได้ไหมนั่นก็ดีใจบอสจำหนูได้ไหมจังสันนี่ฉันเลยเล่าให้บิ๊กฟังเอ้ยนางเสียงดีนะบิ๊กจังสันจังสิเขาก็เลยร้องเพลงคู่กันพอเขาร้องเพลงคู่กันบิ๊กเป็นคนชื่นชอบเขาอยู่แล้วว่าบิ๊กเป็นคนชื่นชอบคนที่มีความสามารถบิ๊กไล่สดอยู่บิ๊กเลยพยักหน้าเอิญมานี่ใกล้ๆว่ามานี่มันในไล่ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับโน่นนี่นั่นจัดแจงสุยางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดแจงสุยางด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะอย่าไปด่าน้องเขาค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะโตแสบกูศูนย์ โย่ เข้าใจไปแบบนี้ ศูนย์ ครับลูก มีสติค่ะมีสติค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีสติเดี๋ยวเราจะเป็น บ้านะคะ คุณบอ พี่หมุนหาอะไร มีสติมีสติอย่าไปหาด่าน้องเขาน้องเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย คนที่ผิดคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเมาเราก็สิ อันอยากจีบสาวอยากหยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะนะเมาเราก็สิอยากจีบสาวตีเอิญเขามาตีโอ้ย กูศูนย์
มากินข้าวแล้วหนูกินแล้วโอเคนะ
ไปกินข้าวครับ โอเคไปเข้าใจไปบัดนี้ เข้าใจไป อย่าไปหาด่าเขาด่าแบมแบมค่ะแบมแบมเป็นตัวต้นเรื่องค่ะตัดคลิปมาโพสต์ค่ะแล้วก็ใช้คำว่าไม่เหมาะสมค่ะ บอยศิริชัยแซวน้องค่ะว่าอย่าแบบแค่ขายพี่ว่าอย่านางไก่ผู้หญิงเดินบ่เหมาะสมบอยกับเมาแหม่เข้าใจว่าแซวน้องมันสิเป็นอีหยัง มู่เจ้าไปด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยว่าเวลากินเหล้านี่หามีอารมณ์อยาก จีบสาว ฉันจะบอกให้เด้อ โอ้ยสิมาหึงอย่างไม่ใช่แบมแบมแล้วหูอยู่ว่าฝ่ากับเหว ไม่ใช่แบมแบมหนาแล้วคือจะหินศิลาแรงนี่เราสิมาหึงมาหวงแล้วก็เบาไปซื่อๆนี่แหละเบาของเล่าป่ายี่แบมแบมมันก็หูอยู่เป็นไปว่าได้แล้วก็บอกเข้าใจบ่แล้วก็บอกให้มันเป็นคอนเทนต์เป็นหยัง เล่นๆหัวน่ะแหมไผสิไปเอาน้อยยี่แบมแบมสู่ เกิดสิบศาสตร์กูก็บ่เอาเด้อ เกิด10 ชาติก็ไม่เอาแบมแบมค่ะเพราะแบมแบมไม่ต้องทำอะไรค่ะอยู่แต่กับข้อความอยู่กับเม้นต์กับ Facebook ค่ะแล้วก็เป็นบ้าค่ะ แบมแบมอีกนิดเดียวก็คือรับยาจิต นี่แล้วค่ะแบมแบมอีกนิดเดียวคือไม่ได้แล้วค่ะแบมแบมค่ะ แบมแบมอ่านแต่เม้นต์อ่านแต่อะไรลบๆแล้วก็ toxic ค่ะ จบบ๊อบบันนี่ศูนย์ แค่ทางงานเก่งมากมันบอแมนพี่น้องมันบอแมน นักน้องผู้หญิงอะนะไปถามนางเลยนางเคยอยู่อีสานนครศรีมาก่อนแล้วนางบอกว่าบอสเจ้าจำบอสจำหนูได้ไหมโน่นนี่นั่นผมเลยแนะนำให้บิ๊กรู้จัก นางเคยบิ๊กเนี่ยนางเคยอยู่วงพี่นะพี่จำนางได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย บอสโนตระวังทัวร์ลงมาลงโหลด สิมาลงหยังข่อย มุเจ้าสิมาลงทั่วมาลงอีหยังมุเจ้ารับความจริงบ่ได้ติใครบอกความจริงทั่วกับสิลงลงโหลดไม่ต้องเห็นอย่างหรอกชีวิตนี่ลงฉันเลยค่ะฉันไม่ได้มีความสำคัญฉันไม่ได้แบบฉันไม่ได้เป็นผีบ้ามานางอ่านเม่นด่าฉันทั่วนี้ทุกคนก็ด่าฉันใน inbox ฉันนะทุกคนด่าฉันหมด ด่าฉันกับมีบักหลายไงด่าฉันบักสมปีสมพันธ์ แล้วฉันต้องไปอ่านเหรอฉันต้องไปแคร์เหรอ ฉันถามหน่อยพูดความจริงเจ้ากับสีมาด่าข่อยขันบอกให้ฟังเจ้ากับสีมาด่าข่อยบิ๊กก็เป็นน้องข่อยอันนั้นบ่ถือบ่นี่ อันนั้นบ่ถือบ่นี่ ข่อยก็บอกความจริงให้หมู่เจ้าฟังหมู่เจ้ารับบ่ได้ก็ตายโลดเด้อสู ศูนย์ บอสโนตเดี๋ยวเจ้าสิโดนน้องไส้มาด่าเด้อมาด่าฉันเลยค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โทรหาฉันเมื่อกี้ค่ะฉันยังถามเลยว่าเธอก็มาสั่งดราม่าใช่ไหมสิ ด่าฉันเลยค่ะฉันโทรตอนนี้ก็ได้ค่ะ อย่าเล่นกับบอสโนตเด้อเจ้าขอยเป็นไผ่ข่อยโทษตอนนี้ก็ได้ เขาไม่ได้คิดอีหยังมู่เจ้าเขาไม่ได้คิดอีหยังเลยมู่เจ้าก็ เฮ็ดไปด่าน้องเขาไม่ได้ห้ามไปด่าน้องเขานะเธอนะพวก ยิ่งเราไปด่าน้องเขาอ่ะรู้ไหมว่าคนที่เสียน่ะคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้เพราะว่าน้องเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย น้องเขาไม่ได้ผิดอีหยังเลย เข้าใจบอน้องเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย น้องเขาไม่ได้ผิดอะไรเราไปด่าเขาอย่างเงี้ย เอาคนมาผิดเขาไปด่าเขา แล้วบิ๊กก็ไม่ได้ผิดอะไรแหม ผู้ใหญ่บ้านดูเฉยๆแต่ผู้หญิงเล่นจริงกว่านะวะ โอ้ยสูกูมาเรียกตัวแต่ กับ FC แบบนี้กูมูปวดหัว เขาสิเล่นจริงบ่เล่นจริงผู้เจ้าคอยถามเนี่ย ใกล้บักยังก่อนเลขาเพิ่นใกล้บักบาด ก็เป็นแฟนกับบักบาด ใกล้กับผู้หญิง ใกล้กับผู้หญิง ก็ย่านเขามักกัน สรุปว่าจังไดนี่ไปบวช ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องไปบวชแล้วพวกเจ้าก็ไปกราบไหว้เล่า ไปกราบไหว้เล่าเอาเงินไปถวายเล่าให้ผู้ต้องให้เล่าเฮ็ดหยังให้เล่าเอาเงินน่ะมาเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงบริวาร บ่ต้องพา ลูกน้องสร้างลูกน้องมั่งมีแล้ว เฮ็ดหยังก็บ่ได้โอเคมูจะไปกราบไหว้เล่าบัดนี้ฉันจะบอกบิ๊กไปบวชลูกแล้วให้ FC เราน่ะ ไปเปิดสำนักสงฆ์ให้ กูศูนย์ เห็นในตอกเห็นในตอนางไปลงตอนางลงแบบว่า ไม่มีวาสนาอะไรนี้แหละลืมและนางลบไปแล้วลงแป๊บนึงโอ้ โอ้ยกูอยากบอกเรื่องความรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรียกว่าได้ ฉันพูดเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้ฉันพูดเรื่องความรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้ถ้าฉันตายโทรศัพท์ฉันต้องเอาไปเผาทิ้งก่อนเพื่อนเลยนะ โอเคพี่น้อง ถ้าใครรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะไปกดยาดมฟินแฮงมาตอนนี้ค่ะ ดมยาดมฟินแฮงเหมือนดมเกค่ะเติมเกค่ะ เติมเกค่ะหุ่นบิ๊กอยู่เฉยๆของนางเอาโหลดเอาที่สบายใจเลยแม่เอ้ย แม่ไงเอาที่สบายใจเลยมูเจ้าอยากให้เราเป็นยังไงมูเจ้าเฮ็ดเอาเลยเอาที่เจ้าสบายใจทัวร์ลงด่ากูเลยค่ะด่ากูเลยโพสด่ากูเลยกูชื่นชอบค่ะกูพูดความจริงเรารับไม่ได้กัดลิ้นตายแล้วสู บีบคอเจ้าของ กูรับไม่ได้ ตาย เจ็บจุกปาก บอกยังเราบ่ได้กับกัดลิ้นตายขึ้นในหนังจีนนี่กูศูนย์ ครับพี่น้องเนาะใครไม่ชอบบอสโนตก็กด unfriend กดเลิกติดตามไปเลยค่ะใครฉันเป็นคนแบบนี้แหละฉันพูดความจริงฉันพูดทุกมองทุกมุมถ้าน้องฉันใครมาว่าน้องฉันแล้วน้องฉันไม่ผิดฉัน protect เต็มที่แต่ถ้าน้องฉันทำอะไร ไม่ดีโน่นนี่นั่นฉันก็ต้องด่าน้องฉันฉันไม่ได้เข้าข้างน้องฉัน เราบ่ได้ผิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้ผิดแล้วน้องนางแอนนากับบ่ได้ผิดบ่ได้อีหยัง กูกัดลิ้นตายกันกูเหลียใจหลายบีบคอจะ กันหายใจ โอ้ยบ่ตายว่ะ โอ้ยบ่ตายพี่น้องข่อยบ่ตาย
นี่ไม่ได้แกะ
อีหลีแม่นจักหน่อยพี่ใหม่พี่ร่างจะอยู่คนเดียวแล้วก็สิเอากันกับแม่แซมมี่กับมาเดียว เราจะอยู่ซ้ำสิล่ะ ขอพูดครั้งสุดท้ายนะครับว่า บอกในบอสพนะขอพูดครั้งสุดท้ายนะทัวร์ต้องลงแบมแบมค่ะบ๊ายบาย